ใส่ผ้าอนามัยเกินความจำเป็นบ่อยเกินไปมีโอกาสเป็นต่อมบาร์โทลินอักเสบและอาจจะร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะคะ ครั้งแรกที่แม่นุชเป็นต่อมบาร์โทลินอักเสบเนี่ยคือแม่นุชสงสัยมากเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นได้ยังไง คุณหมอเขาก็ถามเลยค่ะว่ามีการใส่ผ้าอนามัยมากเกินไปไหมคือแม่นุชติดนิสัยแบบนี้ค่ะ ตอนนั้นแม่นุชขายของด้วยเนาะเราจะใส่เพื่อไม่ให้อับชื้นเพื่อให้มันสะอาดอะไรแบบนี้กลายเป็นว่าเราใส่ผ้าอนามัยนั่นนะคะ แล้วเราไม่ได้เป็นประจำเดือนนะแต่เราใส่ไว้ปกติเลยไม่ใช่แผ่นอนามัยบางๆนะแต่เป็นผ้าอนามัยเลยนะคะเราใส่เพื่อว่าอยากให้สะอาดไม่อับชื้นแต่ที่ไหนได้กลายเป็นทำให้อับชื้นและเป็นการกดทับผิวหนังของเราค่ะกดทับมากๆเข้ามากๆเข้าก็เกิดการอักเสบบวมขึ้นมาได้เลยแล้วสามารถที่จะติดเชื้อได้ง่ายๆด้วยก็เลยกลายเป็นต่อมบาร์โทลินอักเสบในครั้งแรกจริงๆเรื่องเชื้อเรื่องของการกดทับเนี่ยมันประจวบเหมาะกับภูมิคุ้มกันของเราที่มันต่ำตอนนั้นคือตื่นตีสองตีสามนะคะเพื่อที่จะไปรับของมาขายขายก็ขายยันดึกเลยนะคะได้นอนวันละ สามสี่ ชั่วโมงนอนไม่เพียงพอทำให้เกิดเนี่ยแหละค่ะต่อมบาร์โทลินอักเสบขึ้นมาแล้วก็เป็นตุ่มค่ะแล้วก็ค่อนข้างเจ็บเราก็เลยต้องไปหาหมอค่ะเนี่ยเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงหลังจากที่แม่นุชหาข้อมูลและไปผ่าตัดครั้งแรกนะคะก็ยังเป็นอีกครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามโหพอเป็นครั้งที่สามนี้ไม่ไหวแล้วค่ะต้องหาข้อมูลแล้วค่ะว่ามันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ครั้งแรกไม่รู้นะครั้งแรกไม่รู้เลยครั้งที่สามก็เลยรู้อ๋อมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันนี่เองแล้วก็เราก็สาวเรื่องราวมาตั้งแต่ต้นนะคะตั้งแต่อายุสิบหกอายุยี่สิบอ่ะเราเป็นแพ้แดดมาอะไรมาจนกระทั่งอายุณปัจจุบันสามสิบอะไรอย่างเงี้ยเราก็มามีอาการแพ้อากาศด้วยเป็นต่อมบาร์โทลินอักเสบด้วยสามครั้งเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันโดยตรงเลยค่ะมนุษย์ก็เลยไปหาดูนะคะว่ามันจะมีอาหารเสริมตัวไหนหรือว่าสมุนไพรตัวไหนก็ไปเจอตัวนี้ค่ะเรื่องภูมิคุ้มกันโดยตรงเรื่องเกี่ยวกับต่อมเรื่องเกี่ยวกับภูมิแพ้ไมเกรนมนุษย์ก็เป็นด้วยนะคะเพราะว่าตัวเองรับสารพิษแล้วก็เครียดมาตั้งแต่สาวๆนะคะตั้งแต่ตอนวัยรุ่นว่างั้นเหอะใครที่ยังไม่เคยเป็นนะคะยังไม่เคยอักเสบหรือยังไม่เคยเป็นภูมิแพ้มนุษย์แนะนำเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะก็ได้ตัวนี้เลยนะคะทานวันละหนึ่งเม็ดซอฟเจลได้เลยหรือว่าถ้าใครนะคะที่เป็นอยู่นะก็แนะนำนะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นภูมิแพ้ด้วยทานวันละหนึ่งเม็ดดีขึ้นเยอะเลยนะคะจากแต่ก่อนถ้าหากว่ามีอาการไอนะคะจะไอเรื้อรังนานแบบว่าแบบสองเดือนเป็นนานแบบสองสัปดาห์จนถึงเป็นเดือนสองเดือนแบบนี้ก็เคยมีนะคะแม่นุชแนะนำเลยนะคะตัวนี้ค่ะ